เอาอัปเดตแล้วเหรอเกม โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องกัน Channel นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Pet Simulator นะครับ 99 นะ วันนี้นะครับเราอยู่กับ <laughs> เพชรนะ ซึ่งวันนี้นะครับ ผมนะจะมาทัวร์อัปเดตนะ ซึ่งผมก็เล่นไปพลางๆแล้วแต่ยังปลดล็อกไม่หมดนะ ด่านใหม่ก็โคตรเยอะเลยผมยังปลดล็อกไม่หมดนะครับ นะ ซึ่งผมก็แค่ไม่ได้เล่นนะครับ แต่ทุกคนดู ผมก็ได้ไปฟาร์มอะไรมาเทพมาละ แต่อัปเดตใช่ไหม นั่นแหละคืออัปเดตนะครับเดี๋ยวผมปิดกราฟิกแบบนะ เกม lag จริง โอเคนะครับ แต่อัพโอ้โห ซึ่งเขาแจก high gift นะครับ นะ high gift นะ และผมก็ลองเปิดดูแล้วนะ ดวงผมมันเกลือจริงๆ เปิดแล้วมันก็ไม่ได้เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวก่อนนะ ช่วงนี้ราคาไปไกลมาก ดู คนดู ราคาไปไกลมากครับช่วงนี้ ก็เราจะไปอัปเดตกันนะครับ เราก็เดี๋ยวก่อนนะ ไปเปิดนี่ก่อนแล้วกัน สปิน มีอยู่ เปิดหน่อยอยากลุ้นอยากลุ้น 5%ไว้น้ำยา สีแดง โอเคครับ เดี๋ยวก่อนนะ ผมเพิ่งรู้ว่า อย่างนี้ได้ เอ้ย ได้เพชร โอ้60,000เฮ้ย พวกอีก20,000น้ำยา ถ้าได้ฮิวนี่หายละ โอเค หมด <laughs> ได้อะไรมาบ้างก็ไม่รู้นะ ยังไม่ได้เปิดดูนะครับ โอเคเริ่มแบบเดตกันเลยแล้วกัน โซนที่ผมอยู่โซนอะไรวะ โซนที่159โอ้ สวยเหมือนกันเดิมนะเนี่ย โอ้โห เกมแหลก โอ้ย เจ๊ง ฮะ ต้องใช้อันนี้เหรอกุญแจนี้เหรอ เฮ้ยกุญแจลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ เมื่อวานนะ ผมเล่นไป8 ล้าน เดี๋ยวนี้เหลือ3 ล้านเลย เขาบอกว่าฮิวตัวนี้เปิดง่ายใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้แต่คุณเวสตันนะครับเขาได้ปรับให้เปิดยากแล้วใช่ไหมที่ผมไปดูมา และผมก็ได้ซื้อสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มานะครับ นี่ แล้วผมก็ได้ซื้อตัวนี้มาด้วย ไม่รู้จะเทพหรือเปล่า ซื้อมาทำไมวะแต่ก็ยังช่วยอยู่นะ ลืมบูทครับ ผมลืมบูท ผลไม้ เฮ้ย เอ้า ใส่ไปทำไมวะนี่ เยอะๆหน่อย พอละ ใช้เปลืองมาก ตรงนี้เกมอัปเดตก็ไม่ได้ทำอะไรบ้าง น้ำยานะครับ ใส่เป็นน้ำยาเบอร์5ไป ใส่นี้ไปด้วย ไดมอนด์ไม่ต้องใส่หรอกมั้งเอานี้ไป โอเคครับ แล้วใส่ทำไมน้ำยาโชคกับน้ำยาไดมอนด์นะครับ ไม่ได้ฟาร์ม โอเคได้อยู่ได้อยู่ซึ่ง TNT ผมหมดแล้วนะครับ จบกันตรงนี้แหละ VIP สายพี่สายโหดไปหมดแล้ว <laughs> โอเคครับ ไปแล้วนะ โซนต่อไปโซนนี้ฮะข้ามปะเนี่ย โซนข้ามปะเนี่ย เอ้าอ๋อถูกละ ผมเพิ่งรู้นะว่ามันนับโซนต่อไปนะมันไม่ได้นับตรงนี้ใช่ไหม โซนต่อไปไปได้ละคือตอนนี้มันไม่แหลกไงถ้าผมพังแบบรัวๆตอนไหนมันก็จะแหลกตอนนั้นละ เฮ้ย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  โอ้โหคูณ5มา ช่วยไหมเนี่ยมันก็ยังช่วยบ้างนะ ผมต้องกดคลิกช่วยสัตว์เลี้ยงผมด้วยนะ อ่ะ แต่ยังไหวอยู่ใช่ไหมหรือไม่ไหวแล้วยังไหวอยู่ มันยังพอพังได้อยู่นะ เดี๋ยว ผมใช้สมุดอะไรของผมนะ เดี๋ยวเขา ถูกแล้วละ ซึ่งตอนนี้ของมันไม่ drop หรอกครับ ตามต่อครับ ไปก่อนจะไปได้วะ โอเค มาหมด คนนายรีบมา ฮะอันนี้อะไรอ่ะ เดี๋ยวนี่อะไรไปดิ enchant สมุดหรือเปล่า สมุด enchant ผมยังไม่ได้ดูอัปเดตเลยนะ เข้าใจอันนั้นอะ What คืออะไร Charm stone ได้นะครับ โอ้โหมีโอกาสค้าเป็น Charm stone สมุดคุณจะเก่งขึ้น ใช่ เดี๋ยวก่อน อย่าบอกนะมันคราฟสมุดผมเป็น sharp stone ก่อน คืออะไรวะไม่เข้าใจเอาเฮ้ย โอ้โห เรา มีอะไรพอบ้างไหมเนี่ย อ๋อ มันจะเก่งขึ้นใช่ไหม ซึ่งผมจ่ายสมุดอะไรไปซึ่งผมไม่เอาสมุดเทพๆให้เขาหรอก โอ้โห ไม่เอาแล้ว เปลืองเพชรมาก ออกมาปุ๊บแหลกปั๊บเลยครับ เอ๊ะ อ๋อร้านค้า เหมือนเขาจะเปลี่ยนปุ่มนะฮะ อะไรอ่ะนี่ อ๋ออันนี้ใช่ไหมชนิดลิกโอเค ลืมไม่ได้เล่นนานเหมือนกัน โอเค ไหวอยู่ใช่ไหมนาย เไม่ไหวแล้ว โอเคพังได้อยู่ครับแต่พังช้ามาก ซึ่งผมไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงที่ผมซื้อมามันอยู่โซนไหนก็ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยแต่ฟาร์มเร็วมากตอนนี้นะครับเงินเพิ่มเร็วนะ เงินเพิ่มเร็วจะดู damage ผมควรจะใช้ตัว Exclusive ด้วยดีกว่า ใช่ ใช้ตัว Exclusive ไปด้วยดีกว่า ชึบ ชึบชึบชึบ ซึ่ง Robux นะครับผมไม่ได้เอาไว้เติมแบบนี้นะ ถ้าผมเติม Robux ผมจะไม่เติมแบบนี้เลย แบบนี้รู้สึกแบบเล่นไปเรื่อยๆก็แบบแปลกๆอะ เติมไปใช่ไหม เอาแบบเอาไปเล่นพวกสมมตินะไปเล่นพวก camping อะไรอย่างเงี้ยแล้วตายอ่ะกดเกิดใหม่ได้อย่างเงี้ยก็เลยกดนะครับ มันจะได้จบภายในคลิปเดียวไง camping อ่ะ แต่จุดที่ผมพอจะเล่นได้ผมก็เล่นไปนะ ไม่ได้เก่งเลยขนาดนั้น ครับโอเค อุ้ย อุ้ย ได้นี้มาหนึ่งอัน ฮะ เดี๋ยว เอาชามมาหน่อย ชาม โหนี่ไง ชามอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ชามคอยเหรอ มันดีกว่าปะ ตัวใหญ่ผมอะ ชามนี้อยู่ อันที่เอาไว้แยกชามมันอยู่ไหน นี่ปะ นี่ ชามสเต็ง อุ้ย เอ็กพีชาม ได้เวลาทุบครับ ได้เวลาทุบชามให้แตก ไม่เอาอันนี้ yes yes ไปเลย ผมยอม โอเคนะครับ เดี๋ยวชามช่องหนึ่งให้ใส่ใช่ปะ โอ้แหลกแล้ว ตอนนี้แหลกแล้ว รีบเลย นี่ครับ ชาม XP เฮ้ยหิวราคาตัดลงมากครับตอนนี้ หิวราคาลงนะ เฮ้ยเปิดได้ตอนไหนวะเนี่ย ไม่รู้เลย เริ่มไม่ได้แล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว เลย รับ ของขวัญครับไม่ได้กดตรงนี้ อ่ะ ได้อยู่เนาะ ตัดดีกว่าผมว่านานอ่ะ เดี๋ยวกล่องมา กล่องเชฟมิมิกมาครับ What เฮ้ยไม่ใช่แล้วปกติผมได้เยอะมากเลยนะ ทำไมรอบนี้ได้น้อยอ่ะปกติผมได้เป็น10 ชิ้นเลยอะ เฮ้ย ขวดแล้วนะ มีเดียว แต่ผมว่าเราจะเสียเงินไปเยอะว่ะ ไม่เอาดีกว่า ไปละฟาร์มต่อ ผมก็ rebirth 6ไปแล้วนะครับซึ่ง rebirth 6ก็รีไปแล้วนะ มันจะยากตรงนี้แหละ ถ้าเราไม่ rebirth ก็จะยากมากมหาศาล ผมจะเก็บเป็นตู้เซฟมากกว่านะครับแล้วก็เก็บเงินให้หมด ถึงจะมีได้เลยก็ แต่ผมควรจะเปลี่ยนจากอันนี้เป็นเงินอาจจะ work ก่อนก็ได้มา ลองดูครับ work ไหม ผมว่า เงินไม่รู้นะมันเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เดี๋ยวฟาร์มมาก่อน นี่จะมือเมื่อยละ อะไรเมื่อกี้จริง ไป ตอนนี้เป็นโซน XP เหรอคืออะไร อะไรอ่ะเฮ้ย มีน้ำง่ายมีน้ำยาอย่างนี้ด้วยเหรอ What โอ้โห เฮ้ยน้ำไม่ได้ดูน้ำยาครับสวยมาก เราจะผ่านมาได้แต่ละโซน มา โอ้ มัน ไม่ไหวแล้วแหละตอนนี้ ผ่านอีกโซนนึงไปสุ่มได้เลยนะหรือว่าสัตว์เพราะเรามันเก่งอยู่แล้ว อีกกี่โซนวะเนี่ย อีกไม่กี่โซน1 2 3 4 5 6 7 7โซนโอ้ ยากนะ ครั้งนี้ พอผมจะไม่ถึงปกติผมถึงเร็วมากนะแต่โซน ไปละ ถ้าฉันเปลี่ยนเป็นสมุดนี้แทนวะ สายฟ้ามีแล้วปะ มีสายฟ้าจริงวะเนี่ย ไหนสายฟ้า โอ้เนี่ยสายฟ้า โอ้โห เออ OP อยู่นะ คราวนี้ OP อยู่ครับ เราไม่มีสายฟ้าดิ อ่ะดูนะ เราตอนนี้มีสายฟ้า เพราะมันไม่เห็นมีแสงเลยออกมาเลย เออเนี่ย เออ มันต้องงี้ มีระเบิดว่าผม มีอยู่ แค่นี้ก็จบแล้วไหม เออ โอเค แค่นี้ก็จบแล้ว ฟาร์มไว้ฟาร์มไว้ เฮ้ยนี่คุณห้า ว้าวฟาร์มไว้ฟาร์มไว้ไว้ เออ จริงๆเลย โอ้ยอีกแค่2โซนใช่ไหม เออเหลือไม่กี่โซนนะครับ ไม่เออแค่3โซนเท่านั้น โอเค ฟาร์มใหญ่ตรงนี้แหละ ฟาร์มใหญ่ตรงตีตัวเซฟเนี่ย โอ้โหเรามี2ก้อน อะไร อู้เบอร์5ครับ <laughs> เอามาทำไมตอนนี้ไม่อยากใช้เลย เฮ้ย รอบนี้เร็วครับรอบนี้เร็วขึ้น เฉพาะไอ้นี่นะ ยื้อ จังหวะที่นี้ ผม จะเปลี่ยนเป็นไอ้นี่มาเลยมาดูการจะเงินจะได้เท่าไหร่ครับ เรื่องน้ำลายไม่เกี่ยวแล้วตอนนี้ อู้ โอเคพอใจละ เอาใส่ผิด เออ โซนสุดท้ายครับว้าวครบแล้ว จะรู้จริงว่าโซนสุดท้ายเป็นไง ไปหมด ทำไมวะ ทุกรอบเลยอย่างนี้ โอ้โห สวัสดีเพื่อน นายฟาร์มให้เหรอเนี่ย โอเค มีเพื่อนฟาร์มให้ก็ชิวๆ AFK time นะ เรื่อยๆครับ บุก coming soon นะครับ โอ้เพชร เก็บมาเยอะๆก่อน เลเวล47แล้วครับ โอ้ my god เดี๋ยวแหละ โอเคโอ้ god damn it โอเคนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวผม ซึ่งอัปเดตครั้งหน้านะ ก็น่าจะเป็นแบบเทพๆเลย ส่วนใหญ่อัปเดตแต่แล้วจะเป็นแต่ rebirth นะครับ เดี๋ยวกลับไปโซนแรกก่อน โอ้ย lag โอ้ ระเบิดมาทีนึง lag ทีนึง อะไรวะเนี่ย ดูว่า lag ดูความ lag เออ หายละ โอเค ทางไหน ตู้ไหน เปิดให้หมดเลย โอ้ โอ้ my god ได้นะ ได้เวลาเปิดครับ โอเคครับ 7,000 อะไร ใช้400,000เลยเหรอ55ฟอง มา เอาแหลกอีก เออ มา อู้ สวยนะรอบนี้ ผมชอบโดมินัส น่ารักดี นี่เมลอน โดมินัส รอบหนึ่ง โอเค ใช้นี่ เป็นโกลเด้นดีมาก เดี๋ยวก่อนนะ มีใช้นี่ 20% คืออะไรวะ ปิดไปก่อน คืออะไรอันนี้ เป็นโกลเด้น แต่ราคาจะคูณ 20 เอ็กลัคกี้ครับ จะคูณนะครับ ลองเป็นโกลเด้นดิ ว่าดวงจะเป็นยังไง เฮ้ย ไม่เอาดีกว่า เอาอย่างนี้ก่อน คูณจริงอะ เออ ดวงเพิ่มจริงครับ เมื่อกี้ เอ้ย พอก่อน เอ้ย เออ ปิดไปก่อน ปิดไปก่อน โอเคครับ เงินหมดแล้ว โกลเด้นจริงด้วยว่ะ โอเค เมื่อกี้ตัวอะไรมาบ้าง โอ้โห ตัวนี้น่าจะดีนะ โอเคอย่าไปฟาร์มก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ กด subscribe กันด้วยนะสำหรับวันนี้ bye ครับ เจอกันคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ bye